อยากเสียบยอดน้อยหน่าเราสามารถใช้ต้นตอพันธุ์อะไรได้บ้างวันนี้จะมาเล่าสู่กันฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับก็ลงในเรื่องของน้อยหน่าไปนะครับก็มีสมาชิกนะครับให้ความสนใจนะครับถามกันมาว่า เราจะขยายพันธุ์น้อยหน่าด้วยการเสียบยอดเราสามารถใช้ต้นตอ พันธุ์อะไรได้บ้างนะครับสำหรับการที่จะนำมาเขาเรียกว่า เป็นต้นตอ ก่อนที่เราจะตัดยอดนะครับและทำการเสียบ ผมก็จะมีต้นตอที่ใช้อยู่ปัจจุบันนะครับกับต้นตอที่เป็นต้นตอหลายท่านอาจจะไม่เคยรู้จักมันนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับว่าในแต่ละ ต้นตอนะครับที่เราเอามาใช้เนี่ย เป็น หน้าตายังไงนะครับเริ่มจาก ต้นตอ อย่างแรกเลยนะครับที่ใช้อยู่ทั่วไปนะครับที่ สามารถเลี้ยง ยอดพันธุ์ได้ดีนะครับแล้วก็ทำให้ต้นนะมันโตไวนะครับสำหรับต้นที่อยู่ในมือผมเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเพชรปากช่องนะครับ เลี้ยงอยู่ในถุงแบบนี้นะครับจากต้นตอที่เราเสียบนะครับ25วันอยู่ในถุงนะครับเอาออกพักอีก1เดือนครึ่งนะครับ แล้วก็เลี้ยง ให้มันโตขึ้นมานะครับรวมไปเสร็จแล้วเนี่ย3เดือนนะครับที่เห็นนี่ก็คือมีความสูงอยู่ประมาณ70เซนละ จากวันที่เราเสียบยอดไปนะครับก็คืออบ25วันนะครับแล้วก็เอามาเลี้ยงอีกนะครับก็รวมเป็นประมาณ3เดือนนะครับเพราะว่าเอาออกมาจากถุงพักกว่าเขาจะแตกยอดอีกเดือนครึ่งแล้วก็ต่อไปอีกนะครับจนต้นประมาณนี้ก็อายุ3เดือนนะครับ ต้นตอที่สวนใช้อยู่นะครับและทั่วไปเขาใช้กันนะครับก็จะเป็นต้นตอที่เรียกว่า น้อยโหน่งนั่นเองนะครับหลายท่านอาจจะเคยเห็นนะครับซึ่งน้อยโหน่งเองเนี่ยเป็น พืชหรือว่าเป็นไม้ผลที่อยู่ในตระกูล น้อยหน่าเหมือนกันนะครับเพราะว่าตระกูลน้อยหน่าเนี่ยมันจะมีอยู่2ตัวก็คืออะเตโมยานะครับกับอะโนนานะครับซึ่ง ในตระกูล2ตระกูลนี้นะครับสามารถที่จะเอา สลับกันไปสลับกันมาเอา อะโนนานะครับ มาเสียบอะเตโมยาก็ได้นะครับหรือเอาอะเตโมยาไปเสียบอะโนนาก็ได้มันคืออยู่ในตระกูลน้อยหน่าเหมือนกันนะครับแต่ที่เขาใช้กันทั่วไปและ พิสูจน์แล้วนะครับว่ามันเลี้ยงต้นโตได้ไวนะครับก็ที่ใช้กันทั่วไปก็เป็นน้อยโหน่งนะครับตัวนี้ก็จะเป็นน้อยโหน่งเพาะเม็ดนะครับที่มีเรียกว่า อายุ1ปีนะครับ มีความโต ใหญ่กว่าตะเกียบแล้วนะครับแต่ว่าที่ผมปล่อยให้มันโตหน่อยเพราะว่าเวลาเสียบกับสายพันธุ์ไต้หวันเนี่ย กิ่งเขาจะใหญ่นะครับเราจำเป็นต้องปล่อยกิ่งให้มันใหญ่กว่าตะเกียบขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็จะทำการเสียบตัวนี้เองเหมือนที่ผมเอาเพชรปากช่องให้เห็นนะครับก็คือเขาเลี้ยงต้น ได้ โตไวนะครับแล้วก็แผลเนี่ย จะเห็นว่า สนิทกันนะครับสนิทกันแล้วก็ จะ ทำให้ต้นเนี่ยมันเจริญเติบโตได้ดีอันนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์แรกนะครับก็คือเป็น น้อยโหน่งนะครับที่เราใช้ในการ เสียบยอดเพื่อให้เกิดการขยายพันธุ์น้อยหน่าพันธุ์ดีที่เราปลูกไว้นะครับ ต่อมานะครับที่เป็นต้นตอที่เราเลือกใช้อีกอันหนึ่งก็คือเป็นน้อยหน่านะครับ เป็นน้อยหน่าที่หลายท่านรู้จักกันในนามว่าน้อยหน่าเนื้อหรือน้อยหน่ากระดูกนะครับ ก็เราเนี่ยเพราะปกติเนี่ยเนื้อมันน้อยอยู่แล้วนะครับเราก็จะเน้นเอาแต่เม็ดเพราะว่า สายพันธุ์นี้เขาโตไวนะครับก็ตัวนี้ปลูกหยอดเม็ดนะครับ1ปีก็ มี ความโตเท่ากับน้อยโหน่งแต่ถ้าน้อยโหน่งเนี่ยถ้าเกิดมีการหยอดปุ๋ยอะไรไว้ด้วยเนี่ยเขาก็จะโตไวมากอันนี้คือ2,000หลักๆที่เราเลือกเอามาเสียบแล้วคราวนี้ ยังมีต้นตออะไรอีกที่เราอาจจะไม่รู้จักพอดีผมไม่ได้ยกมานะครับ เป็นต้นตอที่เราเสียบยอดแล้ว เจริญเติบโตได้ดีนะครับก็คือพี่ ท่านหนึ่งนะครับให้ต้นมาแล้วก็ผมก็เลยเอามาลองเสียบกับ น้อยหน่าเพชรเขียวนะครับก็เข้ากันได้ดีเรียกว่า alligator นะครับเป็นพืชอยู่ในตระกูลเดียวกันกับน้อยหน่าเหมือนกันนะครับเป็นลูกกลมๆไม่มี หยักนะครับก็คือเป็นผิวเรียบ แล้วเวลาสุกเนี่ยจะสีส้มข้างในนะครับจะมีเม็ดเยอะมากนะครับแล้วก็มีเนื้อติด บริเวณเปลือกนิดหน่อยนะครับเพราะว่าพี่ที่เขาเล่าให้ฟังเนี่ยที่เขาเอามาให้ผมเสียบเนี่ย แกไปเที่ยวทะเลนะครับแถวน่าจะเป็นตาลูเตาหรือเปล่าประมาณนี้นะครับแล้วเจอผลของ เจ้าน้อยหน่าพันธุ์นี้นะครับมันลอยมานะครับกับ ทะเลนะครับแล้วมันมาเกยอยู่ตรงชายหาดนะครับ แกก็เลยเก็บเอามาเพาะนะครับแล้วแกก็แบ่งต้นมาให้ผมนะครับซึ่ง เมื่อเราเอามาเสียบเนี่ยก็พบว่ามันเข้ากันกับ ต้นน้อยหน่าของเรานะครับหลายสายพันธุ์เนี่ยสามารถเข้ากันได้ดีอันนี้ก็จะเป็นอีกอันนึงที่ หลายท่านยังไม่ค่อยรู้จักผมเองก็ไม่รู้จักถ้าเกิดพี่เขาไม่ได้ให้มาก็ไม่รู้จัก ก็คือ ชื่อน้อยหน่า alligator นะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ นิยมนะครับนิยมก็คือเป็นน้อยหน่าที่เป็นน้อยหน่าหนังนี่แหละครับ ที่เพาะแล้วก็เอาสามารถเอามาเสียบได้เหมือนกันนะครับ ในตระกูลน้อยหน่าที่เรารู้จักกันทั่วไปในประเทศไทยก่อนก็เนื้อหนังนะครับสามารถเอามาทำเป็นต้นตอได้นะครับแล้วก็น้อยโหน่งนะครับที่เราทานเม็ดนะครับหรือว่ามีต้นอยู่ที่บ้านนะครับก็สามารถเพาะแล้วก็เอาเม็ดนะครับ เอาต้นสิครับเอาเม็ดไปเพาะนะครับแล้วก็เอาต้นมาเสียบยอดกับน้อยหน่าสายพันธุ์ดีก็จะเห็นเหมือนที่ผมนำเสนอไปว่ามันโตไวนะครับแล้วก็เลี้ยง สายพันธุ์ที่มันเป็นสายพันธุ์ต่างประเทศเนี่ยได้ดีทำให้ เกิดการติดผลได้เร็วด้วยนะครับเพราะว่า น้อยโหน่งเนี่ยแค่เพาะไว้ในถุงนะครับก็อย่างน้อยๆเนี่ย ไม่ถึงปีเนี่ยเขาก็ต้นขนาดนี้แล้วนะครับก็คิดดูว่าถ้าเขาไปเป็นตอแล้วเลี้ยงยอดพันธุ์เนี่ยจะโตเร็วขนาดไหนอันนี้ก็มานำเสนอให้ฟังนะครับเพื่อที่จะได้เลือกใช้แล้วก็หาสายพันธุ์เอามาปลูกได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือว่าสามารถที่จะเลี้ยงต้นตอ เอาต้นตอนะครับมาเลี้ยงยอดพันธุ์ดีนะครับต้องขออภัย พูดสลับกันต้นตอมาเลี้ยงยอดพันธุ์ดีและทำให้เกิดการติดผลได้เร็วนะครับแล้วก็เป็นต้นตอที่แข็งแรงก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนสายพันธุ์อื่นๆถ้าเกิดใครคิดว่ามันสามารถที่ จะเอามาเสียบได้อีกที่ผมไม่ได้พูดถึงก็เช่นทุเรียนเทศนะครับที่เรารู้จักเนี่ยก็อยู่ในตระกูลน้อยหน่าสามารถที่จะเอามาเสียบได้เหมือนกันแล้วก็น้อยหน่าอีกตัวหนึ่งจะเป็นน้อยหน่าสีส้มนะครับที่นำเข้าจากต่างประเทศตัวนั้นก็เม็ดเยอะนะครับ สามารถที่จะเอาเม็ดเนี่ยมาเพาะแล้วก็เป็นต้นตอได้เพราะว่าโตเร็วที่สวนมีอยู่1ต้นนะครับ ตัวนี้เองอ่ะจะมีเป็นเหมือนหนามนะครับ เขาจะเรียกว่าน้อยหน่าส้มนะครับจะไม่เหมือนกันกับน้อยหน่า alligator ที่ผมบอกนะครับจะแตกต่างกันตัวนี้จะมีเนื้อขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็เวลารับประทานเนี่ยจะเป็นมันๆหวานๆแต่ไม่ได้หวานเจี๊ยบเลยนะครับก็ ถ้ามันมีวันหลังมีผลสุกนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายแล้วก็ โพสต์ให้ดูนะครับสำหรับคนที่ติดตามมาอยู่จะได้เห็นน้อยหน่าผลส้มที่สวนเราเนี่ยมีอยู่เหมือนกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับที่เข้ามาติดตามรับชมรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืน สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อติดตามความรู้ใหม่จากประสบการณ์ผมโดยตรงนะครับที่จะมาฝากกันในครั้งต่อไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ